เอามาเรื่องแรกวันนี้ขอเอาเป็นเรื่องมึนๆงงๆเรื่องหนึ่งละกันที่ไปอ่านมาแล้วก็รู้สึกว่าว้าว community ญี่ปุ่นนี่มันน่าสนใจดีจังเอามาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระทู้หนึ่งละกันบนเว็บบอร์ดของญี่ปุ่นซึ่งเว็บบอร์ดเนี้ยอยู่ดีก็มีคนมาโพสต์คล้ายๆอารมณ์เหมือนพันทิปบ้านเราประมาณว่าห้ามเปิดภาพนี้ดูเด็ดขาดเนี่ยหัวข้อกระทู้มาอย่างนี้เลยแล้วพอเปิดมาก็เป็นลิงก์ที่เป็นรูปภาพแล้วเปิดรูปภาพมาก็จะเจอเป็นรูปรูปนี้แหละที่ผมแปะให้ดูเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าโอสึคาเระ ไอ้รูปรูปนี้ที่ผมให้ดูเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่ใส่ชุดกิโมโนชุดทำพิธีชุดอะไรเงี้ยที่ไม่มีหน้าเป็นตุ๊กตาสีขาวนะที่ไม่มีหน้าผมยาวแบบกิโมโนสีแดงอะไรเงี้ยบางตัวหัวหลุดบางตัวไม่สมประกอบซึ่งค่อนข้างดูน่าขนลุกประมาณหนึ่งคือกระทู้อ่ะมันพูดประมาณนี้ว่าห้ามดูรูปนี้เด็ดขาดซึ่งแน่นอนพอมันเป็นกระทู้อ่ะที่ทุกคนเข้ามาดูมันก็จะเริ่มมีการคอมเมนต์เกี่ยวกับรูปรูปนี้เนาะโหมันน่ากลัวจังเลยอ้าวทำไมไม่มีหน้าล่ะไหนบอกว่าห้ามดูแล้วก็มีคนเม้นต์ประมาณว่าถ้าห้ามดูแล้วมึงมาโพสทำไมอะไรอย่างเงี้ยคนก็เริ่มมีทั้งโวยวายทั้งคอมเมนต์เกี่ยวกับลักษณะรูปภาพแล้วก็แบบชวนคุยว่าแบบทำไมถึงห้ามดูล่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้เจ้าของกระทู้เขาก็มาตอบเว้ยแต่เขาไม่ได้ตอบคำถามทุกคนนะเขามาตอบแค่ว่าถ้าใครก็ตามแต่ที่ดันดูรูปที่ห้ามดูแล้วอ่ะให้ทำตามนี้นะ1คือเตรียมน้ำ1แก้วแล้วก็เมื่อเตรียมน้ำพร้อมแล้วอ่ะให้เรียกเขาอีกทีหนึ่งก็คือเหมือนให้โพสต์กระทู้เรียกตัวเขาอีกทีหนึ่งเว้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาทำพิธีส่งวิญญาณให้ซึ่งบางคนก็แบบว่าบ้าบอใครเขาจะเชื่อเรื่องแบบนี้ก็มึงมาโพสต์เองทำไมกูต้องทำล่ะแต่บางคนก็กลัวแล้วก็เลือกที่จะทำตามก็มาแท็กคนโพสต์เนาะแบบว่าเตรียมพร้อมแล้วครับพร้อมจะทำแล้วครับอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนถามประมาณว่าอ้าวแล้วถ้าไม่ทำพิธีเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นไอ้เจ้าของกระทู้ก็มาตอบว่าถ้าไม่ทำพิธีส่งวิญญาณเนี่ยจะมีเคราะห์ร้ายเกิดขึ้นกับคนที่ดูรูปอันนี้ผมพูดจริงจังนะผมซีเรียสคนก็เหมือนเริ่มมีการด่าประมาณว่าอ้าวนี่มันกระทู้ดักนี่หว่าทำไมมึงทำตัวแบบนี้วะไม่ให้ดูแล้วมึงมาโพสต์ทำไมอะไรเงี้ยแต่หลายๆคนที่บอกว่าเตรียมตัวเสร็จแล้วเจ้าของกระทู้ก็มาต่อพิธีให้โดยการพูดว่าให้ปิดไฟทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเมื่อปิดไฟแล้วพิธีการจะเริ่มต้นขึ้นนะและเมื่อปิดไฟแล้วให้เรียกเขาอีกทีหนึ่งไอ้เจ้าของกระทู้ก็หายไปอีกก็มีคนมาแบบเตรียมน้ำเสร็จแล้วครับไฟดับเรียบร้อยปิดไฟแล้วครับมีทั้งคนเชื่อและไม่เชื่ออยู่ในกระทู้นี้ทีเนี้ยไอ้คนที่เป็นเจ้าของกระทู้ก็มาโพสต์บทสวดเว้ยซึ่งบทสวดอะผมลองเอาไปเทียบกับบทสวดของญี่ปุ่นหลายๆบทสวดแล้วมันไม่มีในคัมภีร์บทสวดไม่มีในการปัดเป่าไม่มีในการทำพิธีอะไรด้านดีๆเลยอะคือบทสวดเนี้ยไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะไม่อยู่ในสารานุกรมการไล่ผีหรืออวยพรหรือปัดเป่าไม่มีซึ่งบทสวดนี้ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วมาจากไหนเว้ยบทสวดแปลกมากแล้วก็ไม่มีคำแปลด้วยผมพยายามจะลองแปลมาละมันแปลไม่ได้ซึ่งเขามาโพสต์บทสวดประมาณ3บรรทัดซ้ำๆกันอารมณ์เหมือนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะไรประมาณเนี้ยแต่เป็นภาษาของญี่ปุ่นที่ ไม่ซ้ำกับบทสวดใดๆเลยที่พอจะหาข้อมูลได้อะไรแล้วก็ต่อด้วยคำว่าให้ดื่มน้ำในแก้วทันทีไอคนที่เชื่อก็มาพิมพ์แบบดื่มแล้วครับผมดื่มแล้วครับผมดื่มแล้วครับอะไรเงี้ยตัวของเจ้าของกระทู้ก็มาตอบว่าโอเคพิธีส่งวิญญาณเสร็จสิ้นแล้วสิ่งชั่วร้ายทั้งหมดถูกกำจัดออกไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมทำพิธีด้วยกันมันก็ได้มีคนที่แบบโอ้โหไม่ยากอย่างที่คิดนะครับง่ายดีนะโล่งเลยพอทำแล้วโล่งเลยอะไรอย่างนี้แต่มันก็มีคนที่ไม่เชื่อเว้ยคนคนนี้ชื่อในกระทู้นะชื่อว่าผู้ไร้ชื่อที่เคยพบเรื่องสยองขวัญจริงๆไอคนเนี้ยจะเรียกว่าพบเรื่องสยองขวัญจริงแล้วกันไอคุณพบเรื่องสยองขวัญจริงเนี่ยเขาบอกว่าผมเห็นภาพไปแล้วแต่ก็ไม่คิดว่าจะทำพิธีนะและไอพิธีที่คุณทำให้คนในกระทู้เนี่ยก็ไม่เห็นจะเป็นพิธีส่งวิญญาณเลยไอเจ้าของกระทู้ก็มาตอบประมาณว่า ผมสัมผัสได้นะครับว่าคุณกำลังจะพบกับเคราะห์ร้ายแนะนำให้คุณทำพิธีแต่ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองไอ้คุณพบเรื่องสยองขวัญจริงเนี่ยก็บอกว่าถ้าดูรูปภาพแล้วต้องทำพิธีอ่ะทำไมถึงเอารูปภาพมาให้คนอื่นดูล่ะไอ้เจ้าของกระทู้ก็บอกว่าเป้าหมายของผมอ่ะคือการชำระล้างจิตใจของทุกคนจากสิ่งไม่ดีพอมันมีคนพูดประมาณว่าโอ้สาเหตุที่เจ้าของกระทู้เอารูปมาโพสเนี่ยก็คือใครก็ตามแต่ที่ได้ดูรูปเขาจะทำการชำระล้างจิตใจที่ไม่ดีของคนคนนั้นให้เหมือนเป็นกุศโลบายให้คนต้องยอมเข้าพิธีของเขาอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันก็มีคนที่เชื่อแล้วก็ไม่เชื่อคนเชื่อก็เริ่มที่จะไม่กล้าดูรูปเว้ยก็เริ่มจะเป็นคอมเมนต์ถามประมาณว่าช่วยอธิบายรูปให้ฟังได้ไหมว่ามันคือรูปอะไรอะไรอย่างงี้ซึ่งเจ้าของกระทู้มาอธิบายต่อว่ามันเป็นเหมือนกุศโลบายครับคนที่ความคิดที่มันในใจไม่ดีจะต้องกดดูรูปแน่ๆซึ่งคนเหล่านั้นน่ะจำเป็นต้องทำพิธีส่งวิญญาณทีเนี้ยมันก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าอ้าวก็มึงบอกเองว่าอย่าดูนิสัยคนมันก็ต้องอยากดูอยู่แล้วปะใครจะอดใจไหวคนมาเห็นด้วยกับทูนี้เยอะมากแบบจริงจริงจริงมันต้องเป็นอย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยทีนี้มันก็มีคนรู้สึกว่าถ้าในเมื่อตัวของไอ้เจ้าของกระทู้เนี่ยรู้ว่าถ้าโพสต์รูปแบบนี้จะมีคนมาดูเพื่อจะชำระล้างจิตใจแปลว่าตัวของเจ้าของกระทู้เองก็เคยเป็นคนความคิดไม่ดีเหมือนกันหรือเปล่าซึ่งตัวเจ้าของกระทู้ก็มาตอบนะว่าครับใช่ครับในอดีตผมเคยมีจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์แต่หลังจากผ่านการฝึกฝนก็สามารถกำจัดสิ่งเหล่านั้นออกไปได้หมดและสิ่งที่ผมเรียนรู้ก็คือเราควรมีชีวิตอยู่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นหลายๆคนก็มาคอมเมนต์แบบว่าโอ้โหดูลึกซึ้งเนาะแต่กูไม่เชื่อบางคนก็แบบโอ้โหขอบคุณครับช่วยชำระล้างจิตใจผมทีมันมีทั้งคนที่เห็นด้วยคนที่มาเอาสนุกอย่างเดียวคือมาตามกระทู้นี้เพื่อความสนุกมาปักหมุดมาอะไรเงี้ยแต่มันก็มีคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยหรือเป็นของจริงวะจนอยู่ดีๆเจ้าของกระทู้อะหายตัวไปเว้ยแล้วเป็นคนใหม่โผล่มาแทนชื่อว่าอินาริอินาริที่แปลว่าศาลเจ้าอะคืออยู่ดีๆไอ้คนที่ชื่ออินาริอะก็มาคอยตอบคำถามทุกคนแทนเจ้าของกระทู้เว้ยอยู่ดีๆเจ้าของไออินาริเนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็บอกว่าผมรู้สึกถึงพลังวิญญาณที่ไม่อาจอธิบายได้ขอภาวนาให้ทุกคนไม่พบแก่เคราะห์ร้ายไอ้ผู้พบเรื่องสยองขวัญจริงก็มาตอบประมาณว่าเหมือนบทสวดที่คุณทำมันเป็นบทสวดเพื่ออธิษฐานให้อะไรบางอย่างเกิดขึ้นใช่ไหม แล้วพิธีส่งวิญญาณเนี่ยมันไว้ใช้ทำกับคนตายไม่ใช่หรอทำไมถึงมาทำกับคนเป็นล่ะไอคนพบเรื่องสยองขวัญจริงอ่ะเริ่มเหมือนไต่สวนเริ่มเหมือนซักไซ้ว่าแบบมึงบอกความจริงมาว่ามึงกำลังทำอะไรกันแน่ผู้พบเรื่องสยองขวัญจริงแท็กไปที่เจ้าของกระทู้เว้ยแล้วก็บอกว่าไอเนี่ยไอเจ้าของกระทู้เนี่ยเป็นแค่เด็กน้อยอ่ะที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพิธีส่งวิญญาณคืออะไรอ่ะมันก็แค่พวกเด็กไร้สาระที่แบบหาเอาลิงก์ภาพแปลกๆมาเปิดให้คนดูแล้วก็ทำกระทู้ปั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เจ้าของกระทู้อ่ะหายไปเลยนะไม่มาตอบเลยเว้ยกลับเป็นไอ้คุณอินาลีอ่ะมาตอบแทนคุณอินาลีบอกว่าผมไม่ขอตอบเรื่องนั้นแต่อย่าดูภาพโดยไม่คิดไตร่ตรองให้ดีเพราะผมไม่สามารถพูดได้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีบางคนที่ยังคงเชื่อแล้วก็รู้สึกกลัวที่ดันเผลอไปดูรูปแล้วก็พยายามจะแท็กไอ้ตัวเจ้าของกระทู้เว้ยว่าเฮ้ยเนี่ยผมดูแล้วผมเตรียมน้ำและปิดไฟแล้วมาแนะนำหน่อยมาทำพิธีให้หน่อยอะไรเงี้ยแต่เจ้าของกระทู้ก็คงไม่มาเว้ยยังคงไม่มาเหมือนเดิมเป็นไอ้คุณอินาลีอ่ะโผล่มาตอบแทนแต่จากตอนแรกเจ้าของกระทู้อ่ะเวลาใครบอกเตรียมน้ำและปิดไฟแล้วอะไรเงี้ยจะมาลงแค่บทสวดใช่ปะแล้วก็บอกว่าพิธีจบแล้วแต่คุณอินาลีเนี่ยแตกต่างไปเว้ยเหมือนพอสมมุติเป็นผมมาโพสต์ว่าผมเตรียมน้ำแล้วครับปิดไฟแล้วครับช่วยทำพิธีให้ผมทีคุณอินาลีจะมาตอบเว้ยด้วยการทำนายทายทักให้ผมด้วยแล้วก็ใส่บทสวดเดิมแล้วก็บอกว่าจบพิธีแล้วครับเช่นอย่างคุณหมายเลข191แล้วกันคุณ191เนี่ยมาบอกว่าผมเตรียมน้ำกับปิดไฟแล้วครับขอคำแนะนำขั้นต่อไปด้วยไอ้คุณอินาลีมาตอบเว้ยว่าคุณเป็นคนที่ศรัทธาแรงกล้าจิตใจบริสุทธิ์อยู่แล้วมองว่าคุณเป็นคนที่มีบุญสูงส่งคุณไม่จำเป็นต้องทำพิธีส่งวิญญาณหรอกขอให้คุณสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขตลอดไปเนี่ยอยู่ดีก็จากทุกคนที่ดูรูปอะต้องทำพิธีเว้ยกลายเป็นบางคนต้องทำบางคนไม่ต้องทำมีอีกคนหนึ่งชื่อคุณ197บอกว่า ผมเตรียมน้ำปิดไฟแล้วครับขอทำพิธีด้วยคนครับไอ้คุณอินาลีมาตอบเหมือนเดิมเว้ยแต่คราวเนี้ยเป็นการทำนายทายทักอย่างที่บอกเขาบอกว่าในเดือนมีนาคมหรือเมษายนคุณจะได้รับความสุขลำดับที่3ในชีวิตผมรู้สึกถึงพลังบวกที่ดีมากในช่วงเวลานั้นขอให้คุณมีความสุขและสุขภาพดีตลอดไปมันกลายเป็นว่าไม่มีการบอกให้ดื่มน้ำเหมือนไอ้เจ้าของกระทู้บอกไม่มีการบอกให้ปิดไฟเหมือนแค่ทำนายทายทักและให้บทสวดเฉยๆเว้ยแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยหลายกระทู้เลยแบบใครก็ตามแต่ที่แท็กไอ้คุณเจ้าของกระทู้อะไอ้คุณอินาลีจะมาตอบแทนพร้อมกับทำนายอนาคตประมาณหนึ่งให้เว้ยประมาณแบบ5บรรทัด6บรรทัดอะไรเงี้ยแล้วก็ให้บทสวดเดิมจนเป็นอย่างเงี้ยไปยาวๆเลยกลายเป็นกระทู้เนี่ยเป็นกระทู้ร้อนแรงเว้ยและเรื่องราวโหอยู่หลายเดือนเลยมันไม่ได้จบแค่ภายในวัน2วันรันไปถึง700-800คอมเมนต์มีการตอบมีการคุยกันเยอะมากจนกระทั่งมีคนคนหนึ่งโผล่มาเว้ยเขาบอกว่าผมอะติดตามมาตั้งแต่ต้นละผมรู้สึกว่า สิ่งที่คุณเจ้าของกระทู้คุณเจ้าของกระทู้บอกเนี่ยมันไม่ใช่รูปหรอกที่ไม่ดีแต่การกระทำของคุณเจ้าของกระทู้ต่างหากคือสิ่งที่ไม่ดีลองคิดดูนะแค่คนบนอินเทอร์เน็ตคนหนึ่งบอกให้พวกคุณทำอะไรก็ตามพวกคุณดันทำตามหมดอ่ะจะบ้าเหรออันนี้แหละค่ะที่เป็นเรื่องน่ากลัวไม่ใช่รูปนั้นไอ้คุณคนนี้จะให้ชื่อว่าผู้ไม่ประสงค์ออกนามแล้วกันไอ้ผู้ไม่ประสงค์ออกนามเอามานั่งซัดด่าด่าด่าเว้ยแล้วก็บอกว่าสิ่งที่พวกนายทำพิธีอ่ะทุกคนเคยไปวัดใช่ไหมเคยมีวัดไหนบ้างบอกให้พวกคุณดื่มน้ำหลังจากทำพิธีเสร็จไม่มีหรอกเพราะปกติแล้วเราจะชำระล้างไม่ใช่ดื่มเข้าไปถ้าดื่มเข้าไปมันคือการนำของเข้าตัวไม่ใช่นำของออกไอเนี่ยเขาก็มาซัดไอคุณเจ้าของกระทู้รัวๆเลยเว้ยและที่สำคัญเลยนะคำว่าพิธีส่งวิญญาณทำไมต้องส่งในเมื่อมันกำลังจะเข้าตัวเราทำไมถึงต้องส่งมันนะแค่ป้องกันหรือปัดป้องมันทิ้งสิไม่ใช่ส่งวิญญาณส่งไปไหนส่งเข้าตัวพวกคนที่เชื่อและทำพิธีตามหรือเปล่าโหน่ากลัวสุดๆเลยอะไรเงี้ยก็เริ่มมีการคอมเมนต์กันทางตีกลับว่าไอ้คุณเจ้าของกระทู้เนี่ยน่าจะเป็นของเก๊หรือไม่ก็หวังไม่ดีมากกว่ามันมีคนหนึ่งที่ผมมาว่าใช่แล้วผมเป็นคนที่จะมาเปิดเผยความจริงทั้งหมดนี้และคนคนนี้โผล่มาหลังจากกระทู้เนี่ยเกิดขึ้นได้ประมาณ2เดือนแต่พอมีคนเลื่อนไปดูคนที่บอกจะเปิดความจริงอ่ะคือคนคนนี้เคยมาตั้งแต่วันแรกๆวันแรกเลยด้วยซ้ำที่กระทู้เนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นเว้ยแล้วเป็นคนแรกที่บอกว่าสิ่งที่ไอ้พวกนี้ทำหลอกลวงเฟกไอ้คนคนนี้บอกว่าผมอ่ะจะเปิดเผยความจริงผมเป็นคนแรกที่ถามว่าพวกมึงเล่นอะไรกันแล้วผมก็มานั่งตีแผ่ความจริงว่าสิ่งที่พวกคุณทำอ่ะมันไม่ใช่การปัดเป่านะมันคือการเล่นของการที่คุณเอาน้ำอ่ะเทใส่แก้วนั่นน่ะคือภาชนะสื่อกลางที่จะเชิญให้วิญญาณจากบทสวดเนี่ยเข้าไปในแก้วแล้วคุณให้คนที่เชิญวิญญาณเข้าไปในแก้วดื่มเข้าไปอ่ะแปลว่าคุณให้คนคนนั้นเอาวิญญาณเข้าตัวผมเป็นหนึ่งในคนที่ทำพิธีนั้นครับก็คือไอ้คนที่มาตีแผ่ความจริงคือคนคนหนึ่งที่ได้ทำกินน้ำในตอนปิดไฟอ่ะเข้าใจปะแล้วกลายเป็นว่าวิญญาณมันเข้าแทนร่างเลยมันบอกว่ามันตอบกระทู้ถึงแค่ตรงนี้เท่านั้นหลังจากนั้นที่เป็นชื่อมันตอบกระทู้ทั้งหมดอ่ะมันไม่รู้แล้วมันความทรงจำหายไปตั้งแต่มันพิมพ์กระทู้เนี่ยครั้งล่าสุดและปัจจุบันเนี่ยมันเพิ่งรู้สึกตัวซึ่งเป็นเวลา 2-3 เดือนต่อมาที่กระทู้นี้มันเริ่มต้นขึ้นอ่ะคือเหมือนมันหมด fever ไปแล้วไอ้นี่เพิ่งกลับมาตอบว่าเนี่ยความจริงแล้วมันเป็นอย่างนี้โดยมันให้ผลว่าตัวมันเองอ่ะเพิ่งหลุดจากการโดนของของการที่กินน้ำวันนั้นน่ะแล้วตอนเนี้ยมันก็ไม่รู้ซ้ำว่ามันปลอดภัยไหมที่มันออกมาตีแผ่เรื่องทั้งหมดแต่มันกล้าพูดเลยว่าที่มันคอมเมนต์เองอ่ะจบตั้งแต่กระทู้นี้แล้วหลังจากนั้นที่เป็นชื่อมันทั้งหมดอ่ะใครก็ไม่รู้เป็นคนพิมพ์แต่ลักษณะการพิมพ์เหมือนมันมากๆและตอนนี้ที่มันพิมพ์เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดในห้องมันแบบสุดๆเลยตู้เสื้อผ้าที่ไม่น่าจะมีอะไรนั้นกลับเขย่าแก้วน้ำที่เคยวางไว้กลับแตกผมไม่รู้ผมจะรอดไหมแต่ผมจะเล่าความจริงทั้งหมดแล้วมันก็ enter ลงไปเลยเว้ยและกระทู้ทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ไม่มีใครมาพิมพ์ต่อไม่มีใครมาสนใจ จบสรุปกลายเป็นว่า ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วมันคือเรื่องแต่งไอตัวละครทั้งหมดคือคนคนเดียวคอมเมนต์และปั่นเรื่องหรือไออินาริกับไอเจ้าของกระทู้คือคนเดียวกันหรือเปล่าแต่ไอคนสุดท้ายที่มาก็คือคนอินาริหรือเปล่าไม่มีใครรู้เลยกลายเป็นว่ากระทู้มันกลายเป็นเหมือนกระทู้หลอนที่ทุกคนแบบยังคงแวะเวียนเข้าไปดูว่าหรือนี่คือการเล่นของทางออนไลน์จริงๆอะไรเงี้ยจบครับประมาณนี้เรื่องแรกอ๋อสบายใจได้ดูรูปไม่เป็นไรครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่ารูปเป็นแค่กุศโลบายเพื่อให้คนยอมทำพิธีละฟังบทสวดอ่านบทสวดและกินน้ำเข้าไปแค่นั้นรูปไม่มีปัญหาอะไรสบายใจได้สบายใจได้เรื่องนี้สรุปทำของหรือเปล่ามันไม่เชิงทำของอ่ะมันเหมือนประมาณว่าถ้ามองเป็นภาษาไทยแล้วนะผมจะลองแปลภาษาไทยง่ายๆที่ฟังที่ผมเข้าใจนะแต่ไม่รู้ว่าผมเข้าใจถูกไหมเหมือนผมเล่นกุศโลบายแล้วกันผมเอารูปรูปหนึ่งมาแปะให้ทุกคนในสมมติในช่องแชทนี่แหละผมบอกช่องแชทว่าผมไม่รู้รูปหนึ่งที่เป็นคำสาปพวกคุณอยากดูกันไหมแต่ถ้าอยากดูต้องทำพิธีนะไม่งั้นของจะเข้าตัวทุกคนบอกอยากดูอยากดูอยากดูแล้วผมก็แปะรูปรูปหนึ่งมาทีเนี้ยทุกคนก็แบบโหรูปน่ากลัวจังอ้าวดันได้ดูรูปคำสาปไปแล้วทำยังไงดีผมก็เลยบอกว่างั้นตามนี้ไปเอาน้ำมาหนึ่งแก้วปิดไฟแล้วท่องคาถาตามผมแล้วก็ดื่มน้ำนั้นเข้าไปซึ่งไอ้คาถามันไม่ใช่คาถาที่เขาเรียกว่าอะไรที่ปัดเป่าหรือที่ทำในด้านดีแต่เป็นคาถาที่เชิญวิญญาณให้เข้ามาอยู่ในน้ำแล้วเราก็ดื่มน้ำเข้าไปเหมือนเป็นน้ำเป็นสื่อกลางให้วิญญาณเข้าไปในตัวเราอะไรอย่างนั้นนะประมาณนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ได้สวดคาถาเราไม่ได้คิดถึงสิ่งนั้นแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเรายังแปลไอ้ภาษาญี่ปุ่นที่เป็นบทสวดไม่ออกด้วยซ้ำไม่มีปัญหาครับไม่มีอะไรแน่นอนสบายใจได้ถ้ามันจะเกิดอะไรมันต้องเกิดกับผมก่อนเพราะผมนั่งแปลไอ้บทสวดนี้มาทั้งวันแล้ว
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก่อนไปขอกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ใครยังไม่ Subscribe รบกวน Subscribe ให้ด้วยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้อยาก support อยากสนับสนุนก็ Membership Super Chat Super Thanks ได้หมดเลยครับ หรือแค่เข้ามาดูเฉยๆ กดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆแล้ว คอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้เต็มที่เลยครับ อย่าด่ารุนแรงเกินไปก็พอ เดี๋ยวทำใจไม่ได้